โอเคครับ อันนี้จะมา อัปเดตอะไรให้ดูหน่อยครับ อันนี้เป็นชำรากของต้น Operculicarya pachypus อันเนี้ยจะเป็นกระถางที่ชำไว้ตั้งแต่แรกเลย แต่ว่ามีหัวหนึ่งเนี่ยครับ เราก็สังเกตว่า เอ้ย ทำไมมันไม่ยอมแตกใบสักทีทั้งที่ รากตัวอื่นนะแตกไปหมดแล้ว แล้วก็ขยายไปเต็มที่แล้ว มันก็แบบเป่งๆอยู่อย่างเงี้ยครับ ให้ดู ไม่ยอมแตกสักทีวันนี้มาสังเกตเห็นว่าเนี่ย มันมีใบอ่อนๆแทงขึ้นมาจากดิน เลยรู้ว่า อ๋อ เราวางผิดทางครับ <laughs> แต่เนี้ยผมดึงขึ้นมาดูแล้ว แต่นึกได้เลยมาถ่ายให้ดู เดี๋ยวเอาให้ดูครับ เรากลายเป็นว่าเอาส่วนบนเนี่ยแทงลงไปในดิน เห็นไหม ยอดเขาก็เลยพยายามจะดันขึ้นมาให้ได้ เขาแตกมานานแล้วครับ แต่ว่ามันอยู่ในดิน ด้านนี้ควรจะต้องเป็นด้านที่ลงดิน ด้านควรต้องเป็นด้านที่รากเขาโผล่ ก็เลยต้องมากลับด้าน <laughs> โอเคครับ ก็คือจะแนะนำว่า เวลาเราจะชำรากอะครับ อันเนี้ยพอดีรากตัวเนี้ยมันตัดหัวตัดท้าย แล้วผมอาจจะแบบ ไม่ได้ทันสังเกต ให้เราเวลาเราตัดนะครับ ด้านไหนที่อยู่ด้านบนก็ พยายามวางตำแหน่งให้เราจะได้ไม่ผิดทางเวลาลงดินนะครับ โอเคครับ